วันนี้นะคะช่องครูกวาง ชาแนล นะคะ จะเสนอนะคะอักษรสูงนะคะ อักษรสูงจะมีพยัญชนะ สิบเอ็ด ตัวนะคะ ก็คือขอไข่ ขอขวดชอฉิงทอฐานขอถุงขอพึ่งฝอฝาสอสลาสอฤษีสอเสือแล้วก็หอหีบนะคะ ซึ่งพันได้สามเสียงนะคะ ก็คือเสียงเอกเขียนไม่เอกออกเสียงเป็นเขียนไม่เอกอ่านออกเสียงเป็นไม้เอกไม้โทนะคะ อ่าเป็นเสียงโทไม้โทนะคะ เสียงจัตวา ไม่มีรูปของไม้จัตวานะคะ แต่ออกเสียงจัตวานะคะ เช่น คำแรกนะคะ ไข่ ไข่ ไข ข่าว ข้าว ขาว ชิง ชิ่ง ฉิง ไข่ ไข่ ไข ฝ่าย ฝ้าย ฝาย สม ส้ม สม ส่อม ซ่อม สอม เห่า เห่า เหา นะคะ ซึ่งออกเสียง พันได้แค่สามเสียงนะคะ เสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวานะคะอ่าอย่าลืมนะคะ เสียงจัตวาแต่ไม่มีรูปของจัตวานะคะ เช่นค่ะเช่นคำว่าไขนะคะ เช่นเอ่ยโทษค่ะ เช่นคำว่า ไขนะคะ อ่านออกเสียงจัตวานะคะ ไม่ต้องเขียนรูปไม้จัตวาคำว่าขาว ก็ออกเสียงจัตวาเหมือนกันค่ะ แต่ไม่มีรูปนะคะ วันนี้นะคะ ขอให้มีความสุขกับการ รับชมอักษรสูงนะคะ สวัสดีค่ะ